เอาหน้าแม่งสู่ล้นฟ้าเกินไอ้เหี้ย
กูอัดคลิปแล้วนะ สวัสดีครับ คือ ไม่มีคลิปจะลงช่วงนี้ ไม่รู้จะทำอะไร หนึ่งไอ้แว่นเนี้ย แว่นสองตัว ไอ้แว่นสามตัวเลยนี่หว่าชิบหายแล้ว
ปั้นมึงก็เคยใส่แว่น
มากูมา
แต่ตอนนี้ไม่ไง
มาสี่ตัว
แค่เคย
อ้าว
ครับ
อันนี้ห้าทุ่มยังเนี่ย
โอเค
อืม
ยัง
ฮะใกล้แล้ว
อีกครึ่งชั่วโมง
ใกล้แล้ว
ว่าเดี๋ยวกูต้องมาทำงาน
วันนี้นะครับถ้าทุกคนงงว่าพวกเรามาเปิดหน้ากันทำไมนะฮะ เพราะว่า เอ่อ เราทำตัวไม่ดีมากนะครับในช่องเรา เราก็ล้อใครบ้างอ่ะ เอ่อ ล้อ ไม่ไม่ไม่หรอก ไม่มี ไม่มีใครล้อ มีแต่ล้อลุงตู่กันซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่ทุกคนควรพูดนะครับผม เอ่อ คุณเนินคิดเห็นยังไงกับเรื่องการเมืองช่วงนี้บ้างครับผม คุณเนินครับ กรุณาให้ความเห็นเรื่องการเมืองหน่อยครับ สภาเรายังไม่ล่มวันนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเนินครับ คุณจะสูบบุหรี่จะไม่ออกกองไม่ได้ ไอ้นั่น
ไม่ใช่บุหรี่
มึงสูบ
บอกอยู่
มึงสูบบุหรี่ออก
บอก
โอ้โห เหี้ยอะไร
อะไรอย่าดม
โอ้
บอก
ยาดม
เออ
แล้วทำไมยาดมเอาเข้าปากครับ
<chuckles>
อ๋อเพราะจมูกกับปากมันต่อกัน จมูกกับปากมันต่อกัน
เออ
มันอยู่ด้วยกันรูเดียวกันรู
fresh ลมหายใจไง
นี่
เดียวกัน
เนิน ไอ้เนี่ย ไม่โดนยูทูบแบนแน่ หอมได้ด้วย
อ่ามึงมึงอีโวไอ้เหี้ยจากแว่นตาเป็นแว่นดำ
หอมปะ มันกูไม่มีไอ้เหี้ย
ดีครับพี่เสก
สวัสดีครับ มึงเป็นใครวะ เอาเอา
ไม่มีว่ะไอ้เหี้ยเป็นแบบ
เอาเอาพี่บอลไซครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องการเมืองช่วงนี้บ้างครับผม
ไม่มีอะไรบัดซบไปกว่ามาทีแคสแล้ว ผมได้เทรนมาจากผู้ยิ่งใหญ่
อ่าใช่ครับ เอ่อ ไมตี้แคส เนี่ยนะ เป็นสิ่งที่เราต้องพึ่งหวังนะครับ เผื่อทุกคนยังไม่รู้นะครับว่าคนใน Braindead Production ส่วนใหญ่เนี่ยกำลังก็จะเข้ามหาลัยนะครับ
เป็นเด็กหกห้า
อ่า นะครับ เป็นเด็กหกห้าซะส่วนใหญ่นะครับผม ซึ่งใครตอนนี้ใครเป็นเด็กหกหก เด็กหกเจ็ด เด็กหกแปด เด็กหกเก้า เด็กเจ็ดศูนย์นะครับผมก็ทำใจไว้นะครับ เพราะว่าการศึกษาไทยเรายังไม่พัฒนานะครับผม อ่า คุณเนิร์เขาเนี่ยตอนนี้ก็ติดไปที่หนึ่งแล้ว แต่ผมเขาไม่บอกนะครับว่าติดที่ไหนเผื่อบางทีแบบ
ยังไม่ติด
เออนะครับ เขา เขา เอ้ย เผื่อมึงติดนะมึง
พูดอะติด คนพูดอะติด
เออเผื่อมึงติดดิ เออคือคือถ้าเขาแบบว่าติดไปแล้วนะครับ
คนพูดอะติด
ก็ผมจะไม่บอกนะว่าเขาติดที่ไหน เพราะว่าเผื่อว่า เออพี่เนิร์เขาหล่อเกินแล้วสาวๆอย่าไปหาเขานะครับ ก็เดี๋ยวไปหาเยอะเกินนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมหาลัยไม่รับนะครับผม
ปั้นปั้นหน่อยปั้นหน่อยไว้เยอะ มันน่าขายหน้า
ฮะ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเอออย่าขายเยอะไอ้เหี้ยคณะกูมีคนหล่ออยู่คนนึงไอ้สัตว์โคตรหล่อเลยด้วย
น่าขายหน้า เผลอ ๆ เราทักคณะมีมันไม่
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
เออ
หล่ออยู่คนหนึ่ง
กูเชื่อมั่นมากครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงเขาไม่ต้องการคนหล่อ เขาต้องการคนที่มีความสามารถนะครับผม
จริงใจ
ใช่ มีความจริงใจครับผม เอ่อ พร้อมเย็นให้ เออ
อืมเสียน่าเสียดายที่เสื้อแดงที่อยู่ตรงนี้
นี่ว่าอะไร
ปั้นปั้น
ไม่ไม่อย่างนั้นว่ะเอ้ยเดี๋ยวกูเสื้อแดงใช่
พูดปั้น กูกูใส่เสื้อแดงอยู่
เสื้อแดงเออคุณอยู่เสื้อแดงเหรอคุณอยู่เสื้อแดงเหรอทำไมอ่ะ
ปั้น ปั้นลองลองพูดมาผู้หญิงต้องการอะไรมา
หืม ผู้ผู้หญิงเนี่ยนะเขาเป็น เป็นมนุษย์ชนิดเอ้ยมนุษย์ชนิดไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็นเพศ
หล่อรวยไม่ทำตัวหัวควย
เป็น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 สายพันธุ์มนุษย์ชนิดหนึ่งอะคือมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดเพศชายและเพศหญิงถูกไหมครับส่วนชายเนี่ยเขาต้องการอะไรเขาต้องการเป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะครับผมอ่าผู้หญิงก็ต้องการอะไรผู้หญิงก็ต้องการเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ครับผมซึ่งทุกคนก็จะไต่เต้ากันไปเรื่อยๆนะฮะผู้หญิงทำไมต้องคู่กับผู้ชายนั่นสิครับทำไมต้องคู่กับผู้ชายทำไมผู้หญิงคู่กับสัตว์ไม่ได้นั่นสิทำไมผู้หญิงคู่กับสัตว์ได้แล้วชายก็คู่กับสัตว์ได้มั้ย
กูเคยเห็นอยู่นะ
ยังไงวะ
อืมใช่มีกูสัตว์เคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่ไม่ไม่เคยเห็น
ผมผมบอกไอ้ลุงมึงอยากขายของไอ้สัตว์เราไม่ได้เหี้ย
เฮ้ยลุงไม่ได้ตังค์ไม่ต้องมาเหนื่อย
ใช่
ไม่ได้ไม่เหนื่อย
ไม่ได้ตังค์ไม่ต้องมาเหนื่อยลุง นะครับก็เอ่อตอนนี้นะครับเอ่อพี่เนินเขาใส่เสื้อแดงนะครับผมใส่เสื้อดำนะฮะ
ใส่เสื้อแดงเขาไอ้กรีดเป็นพัน
เฮ้ยแต่พี่เนินเขาอยู่เขาเขารักทุกสถาบันดูเขา
แดงเหลืองน้ำเงิน
เออแดงเหลืองน้ำเงินเขารักทุกสถาบันแล้วเขารักอะไรที่สุดเขารักพระมหากษัตริย์
Oh my god
เออ เขารักพระมหากษัตริย์ที่สุดเฮ้ย
What
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนไปไหน
เดี๋ยวไป ไอ้ลุงกลับมาก่อน
เดี๋ยวกูกูไปตามมันก่อนดิเดี๋ยวกูไปตาม
เอา กลับมา เอาละครับก็เมื่อกี้เป็นเมื่อกี้เป็นการพูดเป็นการพูดที่เราแบบว่าคือพี่เนินเขา
อ้าว เดินครับ
นี่
นับ
สีแดงหมายถึงชาติรักชาติมากสุดไง
อ่ารักชาติเพราะสีแดงเยอะสุดครับผมพระมหากษัตริย์นี่ก็เป็นนับที่นับถือจิตใจนะครับผมส่วนผมสีดำนะฮะสีดำแปลว่าอะไรนะครับก็คือผมเนี่ยนะอยากให้อ่า
ไปซื้อเหรอเฮ้ยฮัลโหล
ไปไม่ได้ห้องกูเล็กไอ้เหี้ย กูกลับมาทำสำนักข่าวต่อ
ปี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 
ชอบอ่ะชอบ
ขอบคุณครับคุณสาว
กูชอบไอ้เนี่ยเอาละครับก็เอ่อวันนี้จริงๆวันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมเพราะว่าข่าวเราวันนี้ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะบอกแล้วว่าวันนี้เราไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากนะครับผม เอ่อวันนี้พี่บอลไซมีอะไรอยากจะพูดไหมครับช่วงนี้
มาที่แคสหัวควย
อ้าว
คือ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 อย่างอื่นอ่ะคนคนก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่มีอะไรกว่ามาที่แคสตอนนี้แล้ว
อ่า อ่าแล้วพี่เนินนะมีอะไรจะพูดพี่เนินมีอะไรอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับที่ตัวเองเพิ่งอกหักไปบ้างครับผม
สลับพวกกูที่ต้องใช้มัน
ไม่เอาเรื่องมหาลัยเหรอ มึงเอาเรื่องนี้ทำไม เดี๋ยว
เอ่ออันนั้นเปลี่ยนเป็นเรื่องมหาลัยก็ได้นะเพราะว่าเราเราคนอื่นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยถามเดี๋ยวผมก็ถาม เออลุงคิดเห็นยังไงเรื่องเกี่ยวกับมหาลัยช่วงนี้บ้างครับผม มึงมึงเป็นเหี้ยอะไร
ต้อง
ลืมเติมของป่ะ
เต็มของ
เดี๋ยวนี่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 
เออเออ พิธีกรเราเป็นอะไรครับ <chuckles>
เขาต้องใส่ถุง
เอ่อคุณคุณลุงครับคุณมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับมหาลัยใน
เออ
คุณลุงคุณลุงไม่ได้ชื่อกันแล้วนะ
ช่วงนี้บ้างครับ ไม่มีไม่มีชื่อไม่มีชื่อ
บนไซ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 
มีชื่อแล้ว
ไม่มีชื่อเราไม่เรียกชื่อจริงกันแล้ว
บนไซ นี่พี่เติมของเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เดิน เนิน
ไม่ถุงพลาสติกถุงพลาสติกถุงพลาสติก
ก็ต้อง ก็ต้อง
ตั้ง
ถุงพลาสติกถุงพลาสติก
ขอบคุณ
เอ้ยเอามือซ้ายออกเอามือซ้าย
ถุงพลาสติก
อ่า
ออก
อ่าฟังฟังคุณลุงก่อนนะคุณลุงเขาน่าจะมี
นี่มือซ้าย
คุณลุงเขาน่าจะมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับมหาลัยในช่วงนี้ครับอ่าเพิ่มเลยครับเพิ่มเลยครับ
เออ ถ้าให้พูดเนี่ยอธิบายสั้นๆเนี่ย ก็น่าจะเหมือนกับคุณบอนไซนะครับ <chuckles> ถ้าให้พูดเนี่ย
อ๋อควยไมติแคนนะครับก็
ใช่ครับ
ไมติแคนนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับก็
แต่แค่มันใหญ่กว่านี้
ก็
ไม่ได้แค่มาดูพวกกูโดนติดคุกหมดนะ
เฮ้ยมันใหญ่มาจากไหนมันมาสั่งพวกกูติด มันเป็นกระ
ฮะ
กูไม่เกี่ยวนะกูแค่คนอกหักคนหนึ่ง
ฮะ
<chuckles>
เนินเต็มชื่อมึงเลย
อืมใช่เออพวกกูพูดชื่อมึงเยอะสุดอ่ะเนิน
ใช่ใช่ใช่
ก็
เขาชื่อ
เมื่อกี้เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูนั่งตบหน้าตัวเองอยู่ไอ้กูเลยจะบอกว่าต้อง
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้คุณบริษัทเขาจะพูดว่าอะไรนะครับ
ฮะ
อะไรนะ
ก็คือไม่ว่าใครอ่ะที่จะแจ้งตำรวจจับอ่ะแนะนำให้จับไอ้คนที่กำลังใส่หมวกอยู่นั่นอ่ะไอ้น่ะตัวต้นคิดเลยจับมาเลย จับไปก่อนเลยผมมาก่อนเลยตัวต้นคิดเลยล่ะ
Rainbow Six Siege Player
เรนโบว์ซิกซี เขา
Rainbow Six Siege Player
แล้วแม่งแล้วแม่งหมวกกับแว่นแล้วก็หน้าตัวเองไม่มีความเข้าไอ้เหี้ยอะไรกันเลย
แผน A แผน A แผน A แผน A
ไม่ต้องเข้าใจเขามีพิเศษเป็นไอดอล
เนิน YouTube เอาออกปืนเอาปืนออกไม่ได้
เนินเนินปืนเดียวที่ยูทูบอนุญาตคือปืนปากกาเนิน
ใช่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 
โอ้โห
เออปืนปากกาก็ใช้ได้เลย
<laughs>
เละไอ้เหี้ยเละเละถ่ายคลิปเหี้ยเลยเนี่ยโอ้
เออ
บุย
อุ้ยเนินไอ้เหี้ย
เอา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  ไอสัตว์แตกไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไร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 เหี้ยอะไรไอ้สัตว์เมื่อกี้หมวกบีบบีบหน้ามึงเละหมดเลยไอ้เหี้ย
โกรธใครมาโกรธใครมาคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน คุยก่อนโกรธใครมา คุยกันก่อนโกรธใครมา
มึงโกรธใครมาเนิน
โกรธใครมาคุยก่อนคุยก่อน
เขาทำ
ใครมาแค่แค่อกหักครั้งเดียวโกรธอะไรมาคุยกันก่อนคุยก่อน
เออ
ไม่ได้
ใคร
เออโกรธอะไรโกรธอะไร
ใครทำนายผิดหวังเนี่ยบอกผมมา
โกรธอะไรมา
หืม
โกรธอะไรมา
เดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวผมจัดการเอง
ออกมาดิ
วูดดี้อยากรู้
โกรธพวกมึงเนี่ย โกรธพวกมึงเนี่ย
โกรธใคร
อ่ะเรื่องโกรธอะไรความรักไม่โกรธอะไรใช่
อาเนิน กูกูอนุญาตให้มึงพานได้ทุกอย่างตอนเนี้ยอ่ะมึงพานเลย
เออเนี่ย
มึงโกรธมึงโกรธ
อนุญาตเลย
มึงโกรธเพราะอะไรตอนที่มึงอกหักมึงพานได้เลยเนินพานไปเลย
ไม่เกี่ยวอะไรโมขังเดียว
มึงพาน
เออเนี่ย
มึงพานเลยการพานของมึงจะไม่มีความหมายเว้ย กูจะบอกแล้วว่ามึงพานเลยมึงถือว่าได้ปลดปล่อยเว้ยในเรื่องการอกหักนี้
ใช่
และเดี๋ยวเรื่องมหาลัยเนี่ยกูจะถามบอไซไม่ถามมึงโอเคอ่า
การเก็บกดมันเป็นสิ่งไม่ดี
ใช่ใช่การเก็บกดมันสิ่งไม่ดี
ต้องปลดปล่อยออกมา
มึงจะต้องมึงต้องปลดปล่อยเว้ยอ่าแล้ว
เนี่ย
เข้าใจการอกหักเนี่ย
มึงแล้วมึงก็อย่าเอากีตาร์ตีกูเพราะมันจะไม่โดนกู
ไม่อยากเก็บกด
มันจะโดนกล้องมึง
<chuckles>
แม่งไปหยิบดาบมาไอ้เหี้ย
ไม่ได้อยู่ใกล้ตัวซะหน่อย
แต่อยู่วะอยู่ใต้หว่างขาไอ้เหี้ยไม่อยู่ใกล้ตัว
ก็เหี้ยแล้วกูไว้บนเตียง
<laughs>
เอาดาบนั้นมาเดี๋ยวแม่งโดนเหมือนช่องเก่าหรอกไอ้
เออ
โดนตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ไม่ที่แม่งเล่นดาบแล้วแม่งดาบแม่งบาดมือตัวเองไง
เออว่ะ
ใครวะ
มึงอะไรสัตว์คนเดียวได้
ใครวะ
มึงไง
พกดาบดาบมึงขัด ดาบทำอะไรไม่ได้บ้าง
กูไม่พกกูแค่มี
ตั้งแต่มึงตั้งตั้งแต่ตอนมึงเปิดกล้องหันหมูให้กูดูแล้วนะไอ้เหี้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาบออกมาดู
น่ะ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 
เราเล่นเราเล่น
ถ่ายถ่ายไว้นะครับ
มันจะ
เราเล่นเราเล่น
ถ่ายไว้ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
มันจะเอาดาบเนื้อมามันจะเอาดาบเนื้อมาโชว์
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เออ
เอาดาบเนื้อมาโชว์เหรอ
ไม่ไงเพราะว่าเขาอกหักเขาก็ต้องมีดาบมาโชว์พวกเราเว้ย
ใช่
แล้วไอ้คนที่มันทิ้งเข้าไปอ่ะเขาจะได้รู้ว่า
โอลี่แฟน
<laughs>
<laughs> เขาจะได้รู้ว่าดาบเขามันทรงพลังขนาดไหนแล้วเขา
ลี่แฟนไวรัสเชิญ
เขาไม่เลือก
นี่นี่นี่คือขนาดความทรงพลังนี่นี่
เออเนี่ยทรงพลังเออมึงเอาถุงยางมาทำไม
ฮะ
เนิน
ไม่ใช
มันมันเปลี่ยน่สายมันเปลี่ยนสาย
ไม่ใช่อย่าอม
ไม่เชื่อ
แต่ผม
จะอมพ่อมึงใหญ่เท่าของ
แกะให้ดูแกะให้ดู
กูแก่บอกว่าไม่ดูเลย
แกะให้ดูเลย
หมักฝรั่ง
เอาเดี๋ยวบอกยาอมเดี๋ยวบอกยาอมเดี๋ยวบอกยาอมเดี๋ยวคุยกัน
ยิ้มทำไม ยิ้มทำไม
พูดผิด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 หมักฝรั่งว่ะ
ยิ้มทำไม ยิ้มยิ้มทำไมน้องบ่าว
ก็ตอนนั้นก็ขอบคุณพี่เนินมากนะครับวันนี้
โอ้โหนึกว่า
นะครับ
กูได้ยินคำว่าขอบคุณแล้วกูเครียด
ก็ ก็นะครับก็ของมีของขวัญที่พี่เนินเขาให้ผมมาเป็นของที่ขอบคุณมากนะครับผม
กูรู้เลยคืออะไรกูรู้เลย
ก็ใครรับไม่ได้กรุณาปิดนะครับผม
ให้ด้วยใจ
หาเรื่องหาเรื่องให้หาเรื่องให้ช่องโดนแบนจะพายเลย นะครับก็สิ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่าเอ่อนีออลี
ปั้น
เมียหลวง
ออ
เมียหลวง
ไม่มีเมียทีนะ
ปั้นปั้น
เมียหลวง
อ่าไอพออัดคลิปนี้เสร็จนะอย่าเพิ่งตัด
อืม
มึงไปโหลดคลิปในยูในช่องมาก่อน
ลบเลย มึงลบทิ้งเลยอ๋อ
คลิปไหนนะ คลิปไหนนะ
มึงไปโหลดคลิปในช่องมาก่อนไปโหลดคลิปในช่องมาก่อน
โหลดคลิปในช่องมาสำรองไว้ก่อน
เออ
<chuckles>
เออไปลงช่องสำรองไม่หรอกเขาไม่รู้หรอก YouTube เนี่ยคืออะไร นี่ขายของขายของ
ฮะ
เอ่อขวดขวดน้ำขวดน้ำ
ขายของขายของขายของเอาลุงลุงขายของ
กระติกน้ำกระติกน้ำกระติกน้ำ
กระติกน้ำเว้ย
นี่ขายของขายของเอาลุงขายของ
ฮะ
ขายขาย
ตอนนี้กูยังไม่พร้อมขาย <laughs> ทำไม
เอ้า
แหม
อ๋อ
ก่อนหน้านี้นะขายจังเลย
นี่
ขาย
ผม
ครับผม
จังเลย
รู้ผมมีสินค้าไงผมไม่มีสินค้าผมขายไม่ได้
แล้วขวดเมื่อกี้ขวดบ้าอะไรวะ
สเน สเนล Fantastic Product for Adults
เอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูต้องใช้ยาดมจริงๆแล้วนี่
ทำจากพลาสติกคุณภาพดี
นี่ นะครับ
และฟองน้ำ
ก็มันเป็น
อ่ะไอ้ดมกูดมบ้าง
เป็นของเล่นเด็กนะครับผมของเล่นเด็กที่
ใช่
รูปมีรูปตัวเขาเรียกว่าสเปิร์มนะฮะว่ายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชื่อว่าดี
สามารถใช้แต่ ได้ตั้งแต่อายุเท่าไรครับ
เอ่ออายุสิบแปดปีขึ้นไปครับ
คุณตัน <laughs>
ไอ้เหี้ย
สิบแปด ปีขึ้นไปเลยเหรอครับ?
เดี๋ยวนะไม่ใช่ยาดม
เอ๊ะอย่าดมเนี่ยกูกูดมอยู่เนี่ยเนี่ยกูเลยเนี่ยดมอยู่
ยาดม
ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอจบคลิปที่นี้นะครับ
ปั้นปั้นปั้นมาดมผิดวิธีเว้ยมันต้อง
ปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้วพอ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 
พอเถอะ
เออนะครับ
กูตอนนี้กู
วันนี้ถ้าถ้าเราพูด
กูยังไม่พร้อมขายอะไรทั้งนั้น
ถ้าเราพูดอะไรไม่ถูกใจทุกคนนะครับ แล้วก็ไม่โอเคหรือว่าบางคนไม่พอใจกับสิ่งที่เราพูดไปนะครับสิ่งสิ่งที่พวกเราอยากจะบอกแต่คนอื่นเขาไม่บอกหรอกผมบอกคนเดียวนะฮะก็คือ ช่างหัวมึงสิสัตว์